เขาไม่รู้ตัวเว้ยว่าเขาซื้อของแพงคือพี่อะซื้อลงทุนมา พี่ใช้ที่ปรึกษาการลงทุนด้วยนะ มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้ คือถ้ากูรูคนไหนยังคงบอกอยู่ว่าอสังหาราคาขึ้นเสมอเนี่ยแม่งไม่ใช่กูรูแล้วลูกค้าคนนั้นร้องไห้กับพี่เว้ย เจ๊งจากการลงทุนอสังหา เพราะที่ปรึกษาการลงทุน จริงๆปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่มีในบ้านเรามาประมาณหนึ่งเลยครับ ยาวนานมาตลอด แล้วก็วันนี้ที่อยากจะหยิบ topic นี้มาคุยเนี่ยเพราะว่ามีคนได้รับ damage จากสิ่งนี้ พอสมควรถึงมากเลยทีเดียว จากการที่บางทีเราลงทุนในสิ่งที่เราไม่ได้รู้และเราเชี่ยวชาญนะแล้วกลายเป็นว่าเราก็จะต้องหาที่ปรึกษาในการที่เราจะลงทุนถูกปะแต่กลายเป็นว่าไอ้ที่ปรึกษาเนี่ยในวงการอสังหาปัจจุบันก็มีทั้ง work และไม่ work ประเด็นคือ บางคนไปเจอคนที่ไม่ work แล้วกลายเป็นว่าชีวิตเราอะดิ่ง
อืม
แล้วมันกลายเป็นว่ามันเป็นหนี้เยอะจนหลายหลายคนบางทีแบบโหชีวิตพังได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาคุย topic นี้กันวันนี้ผมอยู่กับน้องตนเหมือนเดิมนะครับอ่ะสวัสดีครับตนสวัสดีครับเหมือนที่พี่จั่วไปตอนหัวคลิปเลยก็คือเรื่องของคนที่ใช้ที่ปรึกษาการลงทุนที่ไม่ใช่ตัวจริงอะใช้คำนี้ไม่ใช่ตัวจริง
อืม อืม
หลายคนที่พี่เจอคือลงทุนไม่เป็นด้วยซ้ำคือเหมือนแบบท่องจำโดน
อืม
brief มายังไงอะไรเงี้ยอยากถามโตนนี้แล้วกันในมุมโตนว่าสำหรับโตนว่ามัน damage ประมาณไหนกับวงการแล้วก็มันสร้าง damage อะไรได้บ้างกับคนที่ไม่รู้ที่เขาไปประสบอะไรเงี้ย
จริงๆต้องบอกงี้ว่าสำคัญมากเพราะว่ามันทำให้คำว่าที่ปรึกษาดูไม่มีค่า
เชีย
เพราะว่าที่ปรึกษาจริงๆมันคือเหมือนคนข้างๆเว้ยในมุมเรานะถูกไหมมันคือคนที่เหมือนเป็นคนในครอบครัวที่ต้องรู้สึกว่าถ้าแนะนำมาไอ้ทุกอย่างที่ได้จากเขาต้องจริง
ใช่ มันควรจะสบายใจที่เราเจอคนคนนี้เออ
เออแล้วมันต้องถูกคิดแทนมาแล้ว
เออ
เออแต่พอมันเจอที่ปรึกษาที่เน้นแค่ว่าขาย
อ่ะ
Product อะไรบางอย่างแล้วไม่ได้คิดถึงระยะยาวเนี่ยมันกลายเป็นว่าไอ้คำว่าที่ปรึกษาอสังหาแม่งเปลี่ยนเลย
อ่ะ อ๋อ จริง
ในมุมของนักลงทุนแล้วกัน
เออ
ทีนี้ต้องบอกว่าประเทศเราเนี่ยมันก็มีคนที่มีตังค์อยู่เยอะ
เยอะ
ต้องบอกว่าเขาพอคนเรามีตังค์ใช่ไหมเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องเอาเงินไปลงกับอะไรแต่เขารู้เลยว่าเออกูต้องเอาไปลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ ใช้อะไรดีอ่ะเออ กูต้องใช้เงินอ่ะเออ
อสังหาก็เป็นหนึ่งใน item ยอดฮิตที่รู้สึกว่าเราก็ต้องลงทุนถูกไหม
อ่ะ อยากรวยก็ต้องอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ ถ้าเราเลือกที่ปรึกษาที่ผิดเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาก็จะขายใน mood ที่ว่าถ้าคุณลงทุนกับสิ่งเนี้ยคุณจะได้อะไร
ส่วนใหญ่จะเป็นงี้ส่วนใหญ่เป็นงี้
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้เลย
ที่ปรึกษาการลงทุน
คุณจะได้อะไรจากการซื้อสิ่งนี้
อ่ะ
คุณจะได้ยิวเท่าไหร่ผลตอบแทนเท่าไหร่ชีวิตคุณจะดีขึ้นยังไง1 2 3 4 5
อ่า ภาพ ภาพอนาคตมันสวยหรู
20-30 ปีข้างหน้าคุณจะอยู่ในจุดไหน
ว้าว
มันฟังแล้วมันดูแบบทุกอย่างดู perfect พี่เพราะว่า
อ่าฮะ
ทุกคนก็พูดถึงมุมนี้กันหมดแหละแต่ว่าในมุมผมคือความจริงคือ
อ่ะ
การเอาข้อเสียมาพูดอะว่าคุณจะต้องเจออุปสรรคอะไรบ้างการลงทุนครั้งนี้คุณมีความเสี่ยงอะไรบ้างไอ้นี่แหละไม่เป็น value แล้วไม่ใช่ทุกคนที่พูดถึงสิ่งนี้กัน
โอเค
เออ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพอตนพูดอย่างเงี้ย ถ้าจะบอกว่าเป็นที่ปรึกษาการลงทุน มันคือคนที่ตัวบอก position เหมือนคนที่อยู่ข้างๆกันคอยระวังให้กัน
เออ
งั้นจริงๆหลักเรื่องนี้มันสำคัญมากเลยประวัติในการที่ที่ปรึกษาควรจะพูดว่าข้อเสียคืออะไรเหมือน วันนี้คนที่ต้องใช้ที่ปรึกษาคือคนที่ไม่ได้มีความรู้ตรงนั้นจริงๆแปลว่าเขาต้องการการ
อืม
educate เพื่อให้เขาสามารถ ทำสิ่งนี้ได้อย่างมั่นใจ พอมันไม่ใช่มันกลายเป็นว่ามันเลยทำให้มีคนพลาดจากการซื้อเยอะ ไม่แน่ใจตนเคยเจอคนใกล้ตัวที่แบบพลาดไปใช้แล้ว damage ประมาณไหนไหม
จริงๆเราต้องบอกว่าเราเคยฟังมาแล้วกันเพราะว่า
อ่า
เราก็ฟังมาจากนักลงทุนที่เขาอยากจะซื้อลงทุนแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า
แล้ว แล้วเจ็บมาแล้ว
คือชุดคำถามของคนที่เคยเจ็บมามันดูออกเลยว่าเขาเคยเจ็บมาเว้ยเช่นถ้าพี่ลงทุนอันเนี้ยไปพี่ซื้ออันนี้ไปมีข้อเสียอะไรบ้างมันดูรู้ว่าเขาเคยลงทุนมาแล้วเขาอาจจะถามคำถามที่มันเหมือนเคยเจอประสบการณ์แย่มาก่อนเขาจะถามคำถามที่เราฟังออก
เอาคนเจ็บมาแล้ว อืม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  อ่ะ อ่ะ
ซึ่งมี แล้วสิ่งที่เขา พอเขามาได้อะไรจากเราไปเขารู้สึกว่าเขาอยากได้ยินสิ่งที่เรียกว่าข้อเสียหรือทุกความเสี่ยงที่เขาควรรู้ทั้งหมด
เขาอยากได้ยินความจริงอ่ะเขาอยากรู้ถึงความจริง
มันคือแบบว่าข้อดีอ่ะคือทุกคนผมเชื่อว่ากูรู้มันหาได้
อ่ะ เออ
มันหาได้ง่ายข้อดีแต่ว่าความเสี่ยงทุกอันอ่ะเขาอยากได้ยินทั้งหมด
อ่ะ
แล้วเขาอยากได้ยินจากเราแล้วเดี๋ยวเขาจะพิจารณาเองว่า
อ่ะ
อันไหนความเสี่ยงต่ำที่สุดเขาจะเลือกอันนั้น
อ่าโอเคถูกเพราะการลงทุนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ถูกไหม เออ เออ
ถ้าของพี่เนี่ยพี่เคยเจออย่างนี้เลยเว้ยเคยเจอลูกค้าที่มาแบบให้เราช่วยขายอสังหาลูกค้าก็ติดต่อเข้ามาให้ช่วยขายอสังหาถูกป่ะเราก็ไปดูเขาบอกว่าเนี่ยเขามี3ห้องให้ช่วยขายเราคุยไปคุยมาแล้วก็ไปคุยโอเคเห็นว่าต้องขายเท่าไหร่แล้วปกติหน้าที่เราก็ต้องทำการบ้านว่าเขาต้องขายยังไงถูกป่ะเราก็มาเจอว่าแบบไอ้ราคาที่เขาอยากขายเนี่ยขายไม่ได้ขายไม่ได้จำได้ใน3ห้องมูลค่ารวมกันน่าจะประมาณสัก10 กว่าล้านที่เขาอยากขาย
อ่า
ซึ่ง value ตลาดตอนนั้นจริงๆเนี่ยอยู่แค่ประมาณห้องละสัก2.5 ล้านตก3ห้องสัก7.5 ล้าน
2,500,000หายไป
2.5 ล้านใช่ใช่เขาอยากขายห้องละ3 ล้านกว่าบาท
อืม
เราก็แบบเอ้ยทำยังไงก็เลยต้องคุย
อืม
เป็นจริงเป็นจังเลยเพราะว่าเขาดูซีเรียสแล้วเขาดูรีบมากเขาดูเหมือนแบบเขาบอกเลยว่าแบบ ผ่อนไม่ไหวแล้ว
อืม
ไม่ไหวแล้วแล้วพอคุยไปคุยมาเปิดใจ
อืม
ลูกค้าคนนั้นร้องไห้กับพี่เว้ย แล้วก็แบบ
ชี้
เนี่ยคือพี่อะซื้อลงทุนมาที่พี่อยากขายเพราะตอนนี้พี่ส่งต่อไม่ไหวตอนนั้นที่ลงทุนเนี่ยก็คือพี่ใช้ที่ปรึกษาการลงทุนด้วยนะผมบอกอ่ะยังไงสิเล่าให้ฟังเขาบอกก็เนี่ยพี่ก็ ระเบิดเครดิตแล้วซื้อพร้อมกัน3ห้อง
ระเบิดพอร์ต
นี่ไอเดี๋ยวไอ
ฮิตเลยยอดฮิต
เดี๋ยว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 ประเด็นนี้เดี๋ยวว่ากันเพราะว่า
อืม
point นี้จริงๆแล้วอ่ะ ไอระเบิดพอร์ตเนี่ยมันก็เป็นวิธีที่ทำให้ดีได้นะแต่ว่ามันโอ้โหมันดาบสองคมมากเออมันต้องชัวร์มาก
ชิมต้องชัวร์มากอ่ะ เออ
มันต้องชัวร์มากเสร็จปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาไม่รู้ตัวไว้ว่าเขาซื้อของแพงอสังหาเนี่ยเอาจริง ส่วนตัวเราไม่รู้ตนรู้สึกไหมที่มันยากอ่ะเพราะว่า อ่ะหุ้นแม่งมีกราฟบอก
เออ
ทองแม่งมีกราฟบอก
เออ
อสังหากราฟกูอยู่ไหนวะ
ไม่มีข้อมูลให้นะ
มันไม่มีนะมันไม่มีนะคือถ้าจะรู้จริงๆเนี่ยก็คือ
ใช่
เนี่ยโอ้โหแบบ agent ประจำพื้นที่อ่ะหรือคนที่แบบ
เออมันต้องคนในพื้นที่
เคยซื้อตรงเนี้ยถึงรู้ว่าไอหมู่บ้านเนี้ยไอคอนโดเนี้ยราคาแม่งขึ้นลงมายังไง
เออ อืม
อดีตมันเป็นยังไงมาคู่แข่งเป็นยังไงความยากไม่อยู่ตรงนี้ประเด็นคือเขาไม่รู้ตอนนี้เขารู้แค่ว่า ทำเลก็ดูในเมืองดูน่าจะไปได้ตอนนั้นเขาก็รู้สึกยิวเขาก็กดเครื่องคิดเลขดูคูณ12ได้ยิว5เฮ้ยก็ดูจะโอเค
อืม
แล้วก็ค่าเช่ากับค่าผ่อนก็บวกนิดนึงบวกประมาณเดือนละ500 1,000ในสัญญาแรกๆเฮ้ยก็ดูโอเค
อืม
แล้วก็ผ่อนตัวเองเขาภาพโอเคซื้อ ผ่านมาจริงๆชิปหาย <laughs> ชิปหายคืออะไรคือพอมันระเบิดพอร์ตใช่ไหมจุดที่เขาร้องไห้กับพี่คือเขาบอกตอนนี้เดี๋ยวเขาเอาไปดูเลยผู้เช่ามีจริงนะแต่ว่า มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้ คุยกันไว้ว่าได้ค่าเช่าที่มันไม่ได้
ยิวมันได้ไหม เออ
ไม่ได้จริง
ซื้อแพงอ่ะ
มันไม่ได้จริงแล้วพอไม่ได้จริงกลายเป็นว่าต่อเดือนต่อให้เขามีผู้เช่าอ่ะจำได้ว่าเคสนั้นเนี่ยเขาผ่อนอยู่ประมาณเดือนละตก น่าจะ 5-6 หมื่นแต่ค่าเช่าเขาได้จริงๆเดือนละประมาณ 30,000 กว่า
Dark สัส
เขาได้จริงเดือนไม่ถึง
dark จัด
40,000 คือแบบชิบหายเขาบอกทุกเดือนเนี่ยตอนนี้พี่ควักเนื้อเดือนละ
เออ
2-3 หมื่นประเด็นคือ พอระเบิดเครดิต แม่ง รีไฟแนนซ์ไม่ได้ร้องไห้เลยแล้วประเด็นพี่ก็ดูจำนวนที่ติดเขาบอกเลยไอ้ที่เขาอยากขาย10 กว่าล้านเนี่ยเขาต้องเอาเงินไปใช้เราก็ต้องวิเคราะห์ลูกค้าแล้วกลายเป็นว่าเขาติดแบงก์อยู่9 ล้านกว่า แบบเชี่ยแล้วพี่ไปติดแบงก์9 ล้านกว่าได้ไงวะราคาตลาดมันอยู่มันไม่ควรจะลงเร็วขนาดนั้นแต่ว่าเขาซื้อแพงตั้งแต่แรกโดยที่เขาไม่รู้ว่าเขาซื้อของแพงเขาไม่เคยมาดูตลาด resale ว่ามันจะยังไงกันซิ
อ่า
แล้วกลายว่าปัจจุบันคีย์คือติดแบงก์อยู่9 ล้านกว่าถ้าจะขายได้ ไม่มีทางขายได้เกินแบบ3 ห้องรวมกันไม่มีทางเกิน8 ล้านอะตกห้องละ2 ล้าน 5
เชี่ย
ประมาณเนี้ย
หาเงินอีกล้านกว่าบาท
โอ้โหตอนนั้นคือแบบ ร้องไห้แล้วเราก็แบบช่วยไงวะเนี่ยคือมาเจอเคสตอนเนี้ยคือมาเจอตอนที่มันทำอะไรยากมากแล้วตอนนี้ก็ได้แต่แบบ
เออ
ต้องช่วยประคองให้เขาหาเช่าให้ได้ดีที่สุด
อืม
เพราะตอนนั้นมันมีบางห้องว่างด้วยแล้วก็ต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆให้คำปรึกษาแม่งคือมันจะไปบีบให้ขายเขาก็ไม่ได้มัน
อืม
คิดดูคนจะขายห้องเราต้องเอาเงินไปถมอีกล้านกว่าบาทเราก็คงไม่อยากนึกออกว่า
ทำใจไม่ได้
เพราะฉะนั้นนี่คือ damage นี่คือ damage จริงๆประเด็นคือ
เออ
damage มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่มันซื้อไปแล้วประมาณหนึ่งแล้วอสังหาพี่รู้สึกว่า damage มันคือเกมยาวเว้ย
เออลองเกมใช่
มันคือเกมยาวเว้ยใช่มันคือ long game คนซื้ออสังหาเนี่ยคนเล่นอสังหาจริงๆจะรู้แบบคนจะเอา capital gain เนี่ยแม่งดูเลย5 ปี10 ปีเจอกัน
อืม
ราคา 2-3 ปีไม่ต้องมาคุย5 ปี10 ปีเจอกัน
อืม
อะไรอย่างนี้เลยถูกไหมซึ่งพอตอนเรา educate เราไม่ได้ educate เกมยาวเวลาเราเป็นที่ปรึกษาการลงทุนเนี่ยหรือเราเป็นกูรูที่เราไม่ได้แบบให้เขาเข้าใจภาพอ่ะคือถ้ากูรูคนไหนยังคงบอกอยู่ว่าอสังหาราคาขึ้นเสมอเนี่ยแม่งไม่ใช่กูรูแล้ว
<laughs> ไม่จริง
ไม่ รู้ตัวรู้สึกไงกับคำนี้แต่สำหรับพี่นะมันขึ้นตลอดไปละ
เออไม่ใช่มันต้องดูว่าที่ไหนตำแหน่งไหนแล้วตรงไหน
เออ เออ
เข้าซอยติดถนนแม่งก็ต่างกันแล้ว
เออ
เออ
แล้วเราเจอเยอะมากในผังเมืองที่จะขยายไปเราเจอคอนโดที่มือหนึ่งเปิด3 ล้านแล้วปัจจุบัน2 ล้าน 2ขายไม่ออก
เออ
คือโครงการเขาไม่ได้ผิดด้วยแต่
จริง อืม
ปัญหาคือตลาดมันไม่ไปอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของการอ่านทำเลเรื่องอะไรพวกนี้พี่ว่าสำคัญมากถ้าถามตอนนี้ในมุมนักลงทุนถ้าเกิดว่าวันนี้เราเป็นนักลงทุนแบบมือใหม่อ่ะที่เราแบบเริ่มลงทุนอสังหาอะไรเงี้ยเราต้องทำไงเพื่อให้เรามีภูมิคุ้มกันด้านนี้แล้วเพื่อให้เราลงทุนได้
สำคัญ
success วะ
อุ๊ยจริงๆเรื่องนี้ผมว่าอยู่ที่วิธีคิดเราก่อนสำคัญมากอันดับแรกเลยคืออยากจะเป็นนักลงทุนหรือว่าอยากจะลงทุนนะ ให้เชื่อตัวเอง งั้นแปลว่าการศึกษาอะไรทุกอย่างควรจะเริ่มจากตัวเองนะ
โอเค ดีครับ
เราต้องรู้ว่า ลงทุนอสังหาต้องรู้อะไรบ้าง
อ่ะ
ต้องมีข้อมูลชุดความรู้แบบไหนบ้างแล้ว
อ่ะ
ถ้าวันนี้ตัวเราไม่ได้คลุกคลีอยู่ในวงการอสังหาโอเคผมคิดว่าการเลือกที่ปรึกษาอสังหาที่ดู มั่นใจได้ดูมีความรู้ในพื้นที่จริงๆอันนี้ก็ดีแล้วเขาเองแหละจะเป็นคนหนึ่งที่สอนเราด้วยว่าเราต้องคิดยังไงบริหารความคิดตัวเองยังไงบ้างเวลาเจอความเครียดเวลาเจอ
เวลาเจออุปสรรคต่างๆเจอปัญหาต่างๆ
มันคือการลงทุนแบบ long game มันมีความเครียดอยู่ด้วยเวลาลงทุนของคนเราอะ
มันเกมยาวจริง จริงจริงงั้นแปลว่าหลักๆมันต้องตัวเองเนาะมันต้องก็จริงว่ะเพราะว่าวันนี้ถ้าเราไม่รู้อ่ะ
เออ ใช่
เราจะไปรู้ได้ไงว่าใครมันจะแบบใครมันพูดจริงไม่จริงวะ
ใช่ถ้าเราติดเชื่อนะ
เออ
เรียบร้อย
โหพี่คิดมุมนี้เลยเมื่อกี้นึกลองคิดภาพนะขณะที่เราพูดทุกวันเนี้ยคือเราไม่ได้ทำงานเป็นที่ปรึกษาการลงทุนนะเราทำงานเป็นแบบที่ปรึกษาด้านอสังหาในการแบบจะซื้อจะขายอ่ะ อย่างนี้เลยว่า ลูกค้าไม่จำเป็นต้องเชื่อเราก็ได้
เออ
ขอแบบเป็นกระบอกเสียงในการที่คนอาจจะรู้สึกว่าพวกผมมาพูดแล้วแบบเฮ้ยมึงจะแบบ ไม่ต้องเชื่อผม
ใช่
สิ่งที่พวกคุณต้องเชื่อเชื่อตัวเองเว้ย
ใช่ฟังเราได้แต่ recheck ด้วย
เรา หน้าที่เราถือให้ข้อมูล
อืม
เชื่อไม่เชื่ออยู่ที่ตัวคุณเองเพราะเมื่อกี้คิดตามงี้ ถ้าเกิดวันเนี้ย ถ้าเขาไม่มีความรู้นะ
อืม
ถ้าสมมติไม่มีความรู้ในการลงทุนนะต่อให้ถ้าวันนี้เราเสนอดีลที่ดีมากๆเรา present ข้อมูลที่ดีมากๆอ่ะ ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าดีหรือไม่ดีจริงก็จะลังเล
ใช่ ใช่
เกิดแบบเพราะว่าเราจะรู้ว่าในตลาดอ่ะสมมติแบบพวกนักลงทุนมืออาชีพแบบลูกค้าแบบประจำอ่ะบางคนอ่ะดูข้อมูลดูแค่ชื่อทำเลไซส์หน้าถนนราคาซื้อเลยนะเว้ยโทรไปบอกแค่นี้พี่ผมมีอันนี้หลุดมาแม่งรู้ข้อมูลแค่เนี้ย
ไม่ต้องดูห้องด้วย
ตัดสินใจอ่ะโอเคพี่เอาเลยเดี๋ยวพี่จองเลยทัดปุ๊บ
ใช่
นั่นคือคนที่รู้
ใช่
พอแม่งรู้เลยว่าจะต้องรู้อะไรบ้างอะไรเป็นยังไงถูกป่ะและในทางกลับกันเหมือนกันเนี่ยเราอาจจะพลาดดีลที่เราควรจะได้และในขณะเดียวกันเราก็อาจจะดันไปตัดสินใจกับอะไรที่เราไม่รู้
ใช่ อืม
อะไรที่มันไม่ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆจริงๆรู้สึกว่าถ้าจะลงทุนจริงๆทุกประเภทเนาะ
ทุกประเภทผมว่า
สำคัญสุดไม่ต้องอสังหาด้วยอาจจะต้องเติมความรู้ตัวเองเนี่ยสำคัญสุด
อืม
อาจจะทั้งการเรียนการทำพี่ว่าทำการบ้านสำคัญว่ะ รู้ทำการบ้านเพราะว่าสุดท้ายถ้าไม่รู้จักทำเลนั้นๆอสังหามันขึ้นอยู่กับทำเล
สำคัญ อืม
ถ้าไม่รู้จักทำเลนั้นๆถ้าอ่านทำเลไม่ออกถ้าไม่แบบคลุกคลีว่า product ที่เราซื้อเนี่ยสุดท้ายต้องเข้าใจว่าคอนโดคือคอนโด แต่คอนโดหรือบ้านสักหลังใครจะมาอยู่
อืม
key มันคือเรื่องของคนที่มาใช้งานถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้จริงๆเนี่ยแล้วเราก็คิดแต่ว่าอ๋อมันเป็น
อืม
product ที่จะทำเงินให้เราได้ มันจะทำเงินให้เราไม่ได้เพราะเราไม่เข้าใจนี่แหละเพราะ ถ้ามันไม่มีคนมาอยู่มันก็ไม่มีตังค์
อืม
มาให้เราถูกปะเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
สุดท้ายสำคัญที่สุดคือเรื่องของการศึกษางั้นอยากฝากอะไรถึงที่ปรึกษาการลงทุนที่อาจจะไม่ได้สามารถให้ข้อมูลลูกค้าได้แบบเฉียบจริงๆอะไรเงี้ย
ดูโจมตีนะ
เอา
มันพูดตรงๆนะ
ตรงนี้ตรงเนี้ย
อึดอัดเหมือนกันแม่
โจมตีคนที่ไม่ใช่ตัวจริงเพราะว่าถ้าคนที่เป็นตัวจริงในมุมพี่นะถ้าคนที่เป็นตัวจริงเนี่ย
อืม
โคตร respect เลยเราต้องบอกงี้ มีที่ปรึกษาการลงทุนที่เก่งๆเยอะมากที่พาคนจาก ไม่ค่อยมีอะไรไปรวยได้เลยเว้ย ไปรวยได้เลยเว้ยมีเยอะมากแต่ประเด็นคือคนเหล่านั้นนะเดี๋ยวเผื่อติด checklist ให้แล้วกันคนเหล่านั้นเนี่ยคุณคุยด้วยเนี่ยหนึ่งเขาต้องไม่ขายมั่วขายซั่วแน่ๆเพราะเขาจะสกรีนก่อนเลยว่าคุณพร้อมไหมคนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยเขาไม่ยอมเอาเครดิตเขามาเสียกับการขายอะไรให้ลูกค้าแบบมั่วๆซั่วๆมืออาชีพคนเก่งๆจริงเนี่ยโหเขาก็ลงทุนเอง
เออ อืม
asset มีไม่รู้กี่ล้าน get ป่ะเขาถึงสามารถมาแชร์มาให้คำปรึกษาได้เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เขาสกรีนคุณเป็นอย่างดีและเขาจะไม่ยอมให้คุณมาแบบโจมตีแน่ๆเพราะนั่นคือเครดิตเขาสอง
อืม อืม
เขาต้องให้ความรู้เป็นอย่างดีเขาจะเช็คก่อนเลยว่าคุณรู้ไม่รู้ขนาดไหนเขาจะมีการบอกอย่างแบบให้เคลียร์และให้คุณตัดสินใจได้เลยว่าแบบมันคืออะไรบ้าง
ต้องเจออะไรบ้าง
คุณต้องเจออะไรบ้าง point ที่คุณต้องเจอสิ่งที่คุณจะได้สิ่งที่คุณจะไม่ได้คืออะไร
เออ
และคุณคือคนตัดสินใจเว้ยและคุณคือคนตัดสินใจเพราะฉะนั้น นี่คือจุดสำคัญมากๆในการที่แบบเฮ้ยเราจะดูเพราะว่าถ้าเราเลือกได้ถูกอะที่ปรึกษาการลงทุนเนี่ยนะไม่ใช่ที่ปรึกษาอสังหาเนาะที่ปรึกษาการลงทุนเนี่ยถ้าเกิดเลือกใช้ได้ถูก เขาจะพาคุณรวยได้แบบมากๆเลยเว้ยแต่ในขณะเดียวกันถ้าคนที่มันไม่ใช่อ่ะถ้าคนที่มันไม่ใช่อ่ะมันก็เจ๊งได้เหมือนกันคือมันก็ย้อนกลับมาปัญหาเดิมของบ้านเราเพราะว่ามันไม่ได้มีการควบคุมอ่ะมันไม่มี
ใช่
cert พอไม่มี cert
ไม่เจอ certificate
มันใครมันจะมายังไงก็ได้แล้วก็แบบมันเอางี้พี่ประสบการณ์ที่พี่เจอเพิ่มไปคือพี่เจอคนใกล้ตัวที่เป็นทีมงานเราเองที่เคยโดนหลอกด้วยซ้ำ
เออ
<laughs> มันเป็นคนแบบ
ใช่ ทุกวันนี้ยังเครียดอยู่เลย
ทุกวันนี้ยังเครียดอยู่เลยทุกวันนี้ขนาดมาทำงานอสังหาแล้วแบบเปลี่ยนต่อให้เปลี่ยนทางไปนะยังเครียดอยู่เลยแต่ว่าก็คือเคยเป็นคนที่แบบเคยโดนหลอกอะไรอย่างนั้นมาด้วยซ้ำอะเพราะฉะนั้น
เออ เออ อืม
ก็ต้องสกรีนให้ดีแล้วก็เดี๋ยวบอกให้ก่อนแล้วกันว่าเปิดก่อนเลยว่าถ้าในมุมคนที่ไม่รู้อ่ะก็อยากให้ ถ้าเราจะแนะนำใครสักคนเราต้องรู้จริง
อืม
แล้วก็ค่าคอมไม่กี่แสนที่เราจะได้ในการขายหนึ่งครั้งไม่คุ้มกับชีวิตคนที่เสียหายเป็น10 ล้านเว้ย ในมุมพี่นะพี่รู้สึกอย่างนี้ ครับ
โดนเหมือนโดนด่าย้อนหลังอะ ใช่ไหม
มันโดนจริงๆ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 เจ็บ
มันเหมือนโดนด่าย้อนหลัง ปีที่สี่ เริ่มแล้วปีหนึ่งสองสามยังพอปีที่สี่เนี่ยเริ่มแล้วลายระเบิดแล้ว
จริงแล้วคิด
โดนตาม
ดูถ้าคุณเป็นคนขายเก่งนะโหขายเก่งๆเนี่ยปีหนึ่งสมมติขายลูกค้าปีละ20ราย
อืม อืม
ทำงาน4 ปีลูกค้า60คน เจ็บ <laughs> เจ็บเพราะนั้นสำคัญที่สุดอสังหามันเป็น product ที่ จะดีจะแย่เนี่ยขึ้นอยู่กับ ตอนตัดสินใจซื้อลงไปเลยโอเคแต่การลงทุนมีความเสี่ยง เขาจะบอกเฮ้ยก็ลูกค้าตัดสินใจเองใช่แต่ในมุมเราที่เราจะต้อง ให้คำแนะนำลูกค้าพี่รู้สึกว่าเราก็ต้องให้คำแนะนำเขาได้แบบ เต็มที่ก่อนอ่ะแล้วที่เหลือเขาเลือกเองอ่ะไม่ใช่ว่าถ้าเราพูดไม่หมดถ้าเรายังไม่ให้ลูกค้าเข้าใจเรื่อง cash flow ลูกค้ายังไม่เข้าใจเรื่อง yield ลูกค้ายังไม่เข้าใจเรื่องของแบบอนาคตเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วเขาต้องมาเจอปัญหานี้เองโดยเขาเซอร์ไพรส์เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาซื้อราคา
อืม
over value แล้วเขาต้องมาลุ้นกับการที่ว่าเอ้ยราคามันไม่ขึ้นเพราะอะไรนะ ถึงจุดนั้นมันแก้อะไรไม่ได้วะ
อืม
แล้วถึงจุดนั้นจริงๆนะ ไอ้นี่แหละที่เขาเจ็บตัวกันเยอะๆจากวงการและนี่แหละที่แบบ เอาที่พูดขึ้นมาคิดว่าทุกคนก็พอเห็นภาพเพราะมันไม่ต้องให้เราพูดหรอกทุกวันนี้ปัจจุบันอะไรแบบนี้ในวงการมันมีคนด่ากันเยอะมากอ่ะ
เยอะ
มันมีคนด่าแล้วมันมีคนเจ็บตัวกันเยอะมากๆอ่ะมันเลยมีคนด่าพวกที่เป็นแบบกูรูปลอมอ่ะจริงๆอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีค่าที่บอก respect นะส่วนตัวรู้จักคนที่ทำงานด้านการที่ปรึกษาการลงทุนโดยเฉพาะ
อืม
คนที่เขาเก่งๆเลยอ่ะโหมันพาคนรวยเยอะมาก
อืม
ใช้คำนี้เลยพาคนรวยเลยนะแล้วเขาแบบตัดสินใจให้ได้เลยว่าอะไรควรซื้ออะไรไม่ควรซื้อถ้าคนคมๆนี่คือไม่เขาบอกไม่อ่ะจะไม่ใช่แบบ ให้ซื้อได้อ่ะ
อ่า
ไม่คือไม่อะไรที่ใช่เขาบอกใช่จองเลย
อืม
อะไรอย่างนั้นเลยเว้ยประมาณนี้เนาะ
โอเคจริงๆส่วนตัวผมเสริมนิดนึงแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าในมุมของเป็นที่ปรึกษาแล้วกันในมุมของเราเนี่ยจริงๆอยากให้พูดข้อเสียเยอะสมัยเนี้ยเขาทันกันแล้วว่า
อืม
ข้อดีมีอะไรบ้างทุกคนรู้หมดแต่ทุกคนมักจะอยากได้ยินสิ่งที่เรียกว่าข้อเสียทั้งหมด
อืม
ขอเน้นเรื่องนี้เลยว่าถ้าเราจะเป็นที่ปรึกษาแล้วเราอยากจะช่วยเขาจริงๆอ่ะพูดข้อเสียทั้งหมดที่เรารู้
อืม
ให้เขาไปตัดสินใจเองว่าเขารับได้ไหมเขาต้องเจออะไรในอนาคตเพราะว่า
อืม
point หลักๆที่นักลงทุนหลายคนทำพลาดบางคนทำพลาดแล้วมันไม่เครียดเพราะเขารู้ว่าเขาต้องเจอกับอะไรในอนาคต
เตรียมใจไว้อยู่แล้ว
มันเจียมใจไว้แล้วว่าอนาคตเขาต้องรู้สึกแบบนี้อยู่แล้วเขาต้องมีการคิด
มันมีสิทธิ์มันมีสิทธิ์แบบนี้เกิดขึ้นน่ะมันคิดมาแล้วว่าโอเคไอ้ถ้าอันนี้กูรับได้
มีการตัดสินใจ เออ แต่ถ้าสมมติเขาไม่รู้เนี่ยมันคนละ
อะไรเงี้ย
feel เลยมันอาจจะเครียดถึงขั้นโอเคมันทำร้ายตัวเองมันมีเยอะแยะถ้ามันถึงจุดนั้นน่ะเราเป็นที่ปรึกษาไม่รู้สึกอะไรหรอ
เชื่อมัน พูดไม่ถูกอ่ะเชื่อป่ะ
การแนะนำใครสักหนึ่งคนเนี่ยแนะนำ product แต่มันกลายเป็นว่าเราไปทำร้ายชีวิตเขาอะ แย่
ครับ
นึกออกไหม อ่ะประมาณนี้แล้วกันฝากไว้
อ่ะงั้นวันนี้ขอบคุณโตนมากครับก็นี่ก็เป็นแบบ part หนึ่งในแง่ของเรื่องอะไรที่เป็นแบบดราม่าในวงการอสังหาแล้วกันเพราะว่าจริงๆที่อยากหยิบยกเรื่องนี้มาพูดเนี่ยเพราะว่า เป็นเรื่องที่ก็เจอประสบการณ์กับคนใกล้ตัวมาเยอะแล้วก็เจอ damage มาเยอะมากๆแล้วกันไอคนที่บอกว่าเป็นนักลงทุนในอสังหาที่เจ๊งเพราะที่ปรึกษาอสังหาวงเล็บตัวปลอมใช้คำนี้แล้วกันเนาะอ่ะถ้าใครที่เคยมีประสบการณ์การเจออะไรแบบเนี้ยทั้ง work และไม่ work ยังไงก็อยากจะให้ทุกคนลอง Comment พิมพ์คุยกันด้านล่างก็ได้ครับจริงๆประสบการณ์ของเราทั้งในแง่ดีหรือไม่ดีจะเป็นการเรียนรู้ที่ดีมากๆของเพื่อนๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีครับ